สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Killer Part นะครับ วันนี้กับผมก็ชัดเหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง สิบ นักเตะกองหลังในพรีเมียร์ลีกที่ค่าตัวแพงนะครับ ณ ปัจจุบันเลยนะครับ แต่ผมจะเริ่มไล่ตั้งแต่ถูกไปแพงนะครับ เริ่มแรกก็คือเบนชิลเวล ชิลเวลคือนักเตะแบ็กซ้ายชาวอังกฤษนะครับ ย้ายจากเลสเตอร์มาอยู่เชลซีในฤดูกาลที่ฤดูกาลนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโร โอ้โห เป็นแบ็กซ้ายที่น่าจับตามองอีกแบ็กซ้ายหนึ่งนะครับ ที่น่าจะมีผลงานออกมาดีนะครับ เพราะเชลซีกำลังขาดแบ็กซ้ายนะครับผม ต่อไปก็อันดับ เก้า นะครับ ก็ได้แก่คายวอลเกอร์นะครับ นักเตะแบ็กขวาชาวอังกฤษอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ค่าตัวค่อนข้างที่จะสูงเป็นอันดับ เก้า นะครับ ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ในกองหลังนะครับ ย้ายจากสเปอร์โดยค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ เพราะเป๊ปต้องการแบ็คขวาที่จะมีความเร็วในการไปกับบอลและการเติมเกมรุกได้ดีนะครับผมสำหรับคายวอคเกอร์นะครับ ก็ต่อไปก็อันดับ แปด นะครับ ก็คือบาริชาก้านะครับ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ย้ายมาจากคริสตัลพาเลซในค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านยูโรนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะแพงนะสำหรับผู้เล่นแบ็คของอังกฤษอีกแล้วนะครับ ทีมชาติอังกฤษอีกแล้ว ผมว่าที่เป็นอังกฤษแพงเพราะว่ามันมีกฎ โฮมโกกฎอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ค่าตัวของนักเตะอังกฤษเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะครับผม ก็ถามว่ายังเล่นดีไหมก็ยังเล่นในดีในระดับที่พอใช้ได้นะครับ แต่ไม่ถึงว่าโดดเด่นอะไรมากนะครับผม ต่อไปอันดับ เจ็ด ก็คือจอห์นสโตนนะครับ เป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับชาวอังกฤษอีกแล้วนะครับผม ที่ย้ายจากเอเวอร์ตันมาอยู่แมนซิตี้นะครับผม โดยค่าตัวอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านยูโรนะครับ ก็ถือว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีทักษะที่ดีนะครับ เริ่มดีขึ้นแต่ตอนนี้เริ่มมีการบาดเจ็บรบกวนบ่อยนะครับผม ก็ต่อไปอันดับที่ หก นะครับ อันดับที่ หก ก็คือเบนจามิน เมนดี้นะครับ แบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศส อันนี้ไม่ใช่อังกฤษละ เป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ ย้ายจากโมนาโกมาอยู่แมนซิตี้โดยค่าตัวอยู่ที่ ห้าสิบแปด ล้านยูโรนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะได้ลงบ่อยนะครับ ได้ลงมาเกือบทุกนัดทุกฤดูกาลนะครับ แต่ลงบ้างไม่ลงบ้างขึ้นอยู่กับการบาดเจ็บและฟอร์มการเล่นของเขานะครับ ก็เป็นเซนแบ็กฟูลแบ็กที่ค่อนข้างตัวใหญ่นะครับผม ตัวใหญ่มาก แล้วก็มีการเติมเกมการชนหรือการเล่นเกมรับค่อนข้างจะดีขึ้นเหมือนเดิมนะครับสำหรับเบนจามิน เมนดี้นะครับ ต่อไปอันดับ ห้า นะครับ ก็คือเซนเตอร์แบ็กจากชื่อลาป็อกนะครับ เซนเตอร์แบ็กจาก ฝรั่งเศสเหมือนกันนะครับ สัญชาติฝรั่งเศสนะครับ ย้ายจากแอตมาดริดมาอยู่แมนซิตี้โดยค่าตัวอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านยูโรนะครับ ก็เป็นเซนเตอร์แบ็กที่ค่อนข้างทักษะดีในคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับลาป็อกนะครับเล่นดีนะครับ แต่ ต้นฤดูกาลนี้มีการบาดเจ็บนะครับ ก็เริ่มจะกลับมาได้ลงเล่นบ้างแล้วนะครับ ในนัดที่เจอกับเลสเตอร์ก็ได้ลงแล้วนะครับผม นี่ก็คือลาป็อกนะครับจากย้ายมาอยู่แมนซิตี้คนหนึ่งแล้วนะครับค่าตัวค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ต่อไปอันดับที่สี่นะครับก็คือคาเซโร่แบ็กซ้ายนะครับ ชาวโปรตุเกสนะครับ ที่มีทักษะในการเล่นริมเส้นหรือฟูลแบ็กได้ดีมากนะครับสำหรับคาเซโร่หรือเขาเรียกว่าชังเชชูหรืออะไรเงี้ยครับผมก็ย้ายมาจากยูเว่นะครับยูเวนตุสย้ายมาอยู่แมนซิตี้ด้วยค่าตัวที่ หกสิบห้า ล้านยูโรนะครับก็ถือเป็นแบ็กขวา แบ็กซ้ายที่เล่นดี สามารถเล่นทั้งซ้ายทั้งขวาได้นะครับในทีมชาติเนี่ยเขาก็เล่นดีเหมือนกัน อยู่ในยุคของโปรตุเกส คว้าแชมป์ยูโรด้วยนะครับสำหรับคาเซโร่ นะครับผมต่อไปก็จะเป็นอันดับที่สามนะครับที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับแมนซิตี้นะครับเพิ่งเซ็นมาเลยนะครับนั่นคือ รูเบน ดิอาส เซนเตอร์แบ็กจากชาวโปรตุเกสนะครับย้ายมาจากเบนฟิก้านะครับแล้วก็โยกมาที่อังกฤษโดยอยู่กับทีมแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้นี่เขาซื้อกองหลังค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับตั้งแต่เป๊ปมาทำทีมนะครับผม ก็อยู่ที่ หกสิบแปด ล้านยูโรนะครับเพิ่งเป็นอันดับสามเลยนะครับถือว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ค่อนข้างที่จะราคา สูงในทีเดียวนะครับแต่ถามว่า ด้วยอายุเขายังน้อยนะครับแล้วก็การใช้งานเขายังได้อีกเยอะนะครับอาจจะมี อะไรสักอย่างที่ทำให้เป๊ปกวาร์ดิโอลาได้เห็นฟอร์มการเล่นของเขาแล้วอาจจะดึงมาเสริมในตำแหน่งของกองหลังของแมนซิตี้นะครับ ก็ต้องดูครับว่าฟอร์มจะเป็นยังไงจะดีหรือจะรั่วหรือจะเฉยๆก็ต้องดูกันนะครับติดตามดูกันได้นะครับกับพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผม ต่อไป อันดับที่สองนะครับคือเป็นเซนเตอร์แบ็กที่เป็นราคาแพงในอันดับที่สองแต่ผลงานนี่เขาเป็นอันดับที่หนึ่งของในสิบตัวผู้เล่นที่ราคาแพงนะครับผมนั่นคือ ฟานไดนะครับเซนเตอร์แบ็กชาว ฮอลแลนด์นะครับที่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วก็สามารถ คว้าพาลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะครับฤดูกาลที่แล้วนะครับก็เป็นเซนเตอร์แบ็กที่เล่นดีที่สุด นะครับโดยค่าตัวเขาก็ถือว่าโอเคในระดับนี้เลยนะครับผมว่าสามารถเป็นที่พึ่งของลิเวอร์พูลได้นะครับแล้วก็เป็นสามารถเป็น เขาเรียกอะไรเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลได้ในปัจจุบันด้วยนะครับสำหรับ ฟานไดนะอาจจะเป็นของรองจากเฮนเดอร์สันนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับฟานไดนะครับผมอันดับหนึ่งนะครับได้แก่ แม็คไกวร์ ฟูลเซนเตอร์แบ็ก ชาวอังกฤษอีกแล้วนะครับ เป็นแพงเป็นอันดับหนึ่งในเกาะอังกฤษเลยนะครับสำหรับกองหลังคนนี้นะครับ ย้ายจากเลสเตอร์นะครับมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โดยค่าตัวอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ล้านยูโร โอ้โห แต่ฟอร์มการเล่นเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ก็ผิดหวังนิดนึงนะถามว่าเขาก็เล่นดีในระดับหนึ่งนะครับสำหรับเขานะครับ ก็คือเป็นกองหลังที่เล่นทางทางบอลดีนะครับ แล้วก็ มีการดักบอลได้ดีนะครับ แต่ลูกกลางอากาศเขาก็เล่นดีนะครับ แต่เสียอย่างเดียวคือความช้านะครับ ที่เขาช้ามากนะครับ ก็ช้าในระดับของกองหลังนะ ไม่ใช่แบบช้ามากนะครับสำหรับแม็คไกวร์นะครับ ก็สรุปแล้วครับแมนซิตี้เนี่ยก็จะมี กองหลังที่ค่าตัวแพงใน สิบ คนเนี่ยอยู่ หก คนนะครับผม แล้วก็จะมีแมนยูอยู่ สอง คนนะครับ แล้วก็เป็นเชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับ ที่มีกองหลังที่ค่าตัวแพงติด หนึ่ง ใน สิบ ของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตั้งแต่พรีเมียร์ลีกมานะ ปัจจุบันเนี่ยอัปเดตและประมาณนี้นะครับผมว่าคนที่แพงที่สุดก็จะประมาณนี้เนาะ ที่เล่นดีที่สุดก็น่าเป็น ฟานไดนะครับ ที่เล่นดีมากนะครับ แล้วก็คายวอคเกอร์ก็เล่นดีนะครับผม แล้วก็จะเป็น แม็คไกวร์นะครับ ก็โอเคในระดับของเขานะครับ แล้วก็เมนดี้ก็จะมีได้ลงบ่อยๆ แล้วก็ได้เล่นมากนะครับ แล้วก็คาเซโร่นี่ก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมาดูดิอาร์กันนะครับ ว่าเขาจะสามารถพิสูจน์ตัวเองในบน เวทีพรีเมียร์ลีกได้น้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ สิบ นักเตะกองหลังอังกฤษที่ค่าตัวแพงที่เล่นอยู่ในอังกฤษนะครับและค่าตัวแพงที่ย้ายมาแล้วแพงที่สุด ในปัจจุบันนะครับนั่นก็มี สิบ คนนี้ที่ผมพูดไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ